สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะคะ ก็สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ค่ะ แอดไลน์มาแล้วนะคะ จะเป็นรูป จะเป็นรูปผู้หญิงนะคะ ที่ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกนะคะ นั่นก็คือผึ้งหวานนะคะ พระวันนี้นะคะ หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ สามร้อย บาท รวมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ รวมส่งไปรษณีย์ไทย ส่งด่วนนะคะ หรือถ้าใครอยากให้เก็บเงินปลายทางนะคะ ขอขออนุญาตบวกเพิ่ม หกสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ หกสิบ บาทนะคะ ค่ะ ถ้าใครชื่นชอบองค์ไหนนะคะ ก็บอก ก็พูดว่า อี พี ที่สมมติ สามสิบเจ็ด องค์ที่หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ โทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลย ค่ะ เรามาเริ่มที่องค์แรกนะคะ องค์แรกไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สามนะจ๊ะ องค์ที่สามนะคะ เราเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระครูวิริยกิตตินะคะ วงเล็บโต๊ะนะคะ เขียนปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ นี่นะคะ หลวงปู่โต๊ะองค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เอาใหม่นะคะ มือไม่นิ่งเลย ด้านหลังนะคะ ขออภัยเสียงรถด้วยนะคะ พี่ๆเสียงรถเยอะนะคะ นี่นะคะ องค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้า องค์ที่ห้า หลวงพ่อคุ พ่อคงนะคะ หลวงพ่อคง ด้านหลังเขียนว่าวัดชำป่างามนะคะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ค่ะหลวงพ่อคงนะคะ องค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ เป็นแบบนี้นะคะ พร้อมกรอบเก่าๆนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะไม่ทราบที่องค์ที่หกนะคะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะจ๊ะ องค์ที่เจ็ด หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ สองพันห้าร้อยหกนะคะ สีจริงจะเป็นแบบออกแบบทองทองนะคะพี่ๆ หูเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูสีจริงจะออกประมาณ สีจริงจะเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ พี่ๆ ตามนี้เลย ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่เจ็ดนะคะ พี่ๆ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ องค์ที่แปด พระครูยานวิราชแดงนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ เขียนข้างๆว่า สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ ค่ะหลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงองค์นี้องค์ที่แปดนะคะ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ในกรอบสวยๆนะคะ เป็นองค์เล็กๆนะคะพี่ๆค่ะพระปิดตานะคะ องค์ที่เก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ อะ อ๋อ ข้างล่างเขียนหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงพ่อทวดหลวงปู่ทิม ด้านหลังนะคะ เขียนว่าส ไม่แน่ใจเขียนว่าอะไรนะคะ สทูปหรือสกูปอะไร หลวงพ่อทวด สถูป สถูปค่ะหลวงปู่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสอง ต่อไปองค์ที่สิบสอง สิบสอง หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ด้านหลังนะคะ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะคะ วัดแม่น้ำคูเก่านะคะ นี่นะคะ หลวงปู่ทิมองค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะ สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบ สิบเอ็ด ต่อไปองค์ที่สิบสองนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบที่ในกรอบนะคะ มันมีพระสามองค์นะคะ หลวงพ่ออะไรสามองค์นะคะ ในกรอบ ด้านหลังนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ไม่ทราบที่องค์นี้องค์ที่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสาม ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ องค์นี้องค์ไม่ทราบที่องค์ที่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบสี่นะคะ เป็นรูปหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ ด้านหลังเหมือนมี จีวรใช่ไหมจีวรพระ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สิบสี่นะคะพี่ๆ เราก็ได้มากับมาพร้อมกับหลวงพ่อกวยองค์นี้นะคะ รูปเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้หลวงพ่อกวย อันนี้ก็หลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ในกรอบนะคะ ได้มาพร้อมกับรูปองค์ก่อนหน้านะคะ ค่ะ หลวงพ่อกวยองค์นี้นะคะ องค์ที่สิบห้านะคะ ส่วนที่เป็นรูปองค์ที่สิบสี่นะคะ ขออภัยในเสียงรถด้วยเยอะมากเลย ต่อไปหลวงพ่อเงิน องค์นี้นะคะ หลวงพ่อเงิน องค์ที่สิบหกนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่แน่ใจนะคะ เขียนว่ารุ่นแปดสิบสี่ปีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มันแบบเว้าๆลงอย่างนี้นะคะพี่ๆ จ้า อันนี้หลวงพ่อเงินนะคะ องค์ที่สิบหกนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ด หลวง หลวงปู่หมุนนะคะ อายุร้อยห้าปี ในกรอบนะคะ ค่ะ องค์นี้หลวงปู่หมุนนะคะ องค์ที่สิบเจ็ดนะคะ องค์ที่สิบเจ็ด ต่อไปองค์ที่สิบแปดนะคะ องค์ที่สิบแปด ไม่ทราบที่นะคะ อ๋อ ด้านหลังเขียนว่าปู่สุขนะคะ ค่ะ องค์นี้ไม่หลวงปู่สุขแล้วกันเนาะ หลวงปู่สุขนะคะ องค์ที่สิบแปดนะคะ ต่อไปองค์ที่สิบเก้านะคะ เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะ ในกรอบเก่าๆนะคะ ไม่รู้ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ องค์ยาวนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นลายกรอบเขานะคะ ลายกรอบเขาจะเป็นประมาณนี้ ค่ะ องค์นี้นะคะ พระเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะ องค์ที่สิบเก้านะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบ องค์ที่ยี่สิบ หลวงพ่อจงค่ะ หลวงพ่อจงในกรอบนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบห้านะคะ หลวงพ่อจง ค่ะหลวงพ่อจงองค์ที่ยี่สิบนะคะ ต่อไป องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนหลวงพ่อเงิน สองพันห้าร้อย นะคะ ปี สองพันห้าร้อย นี่นะคะ หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสอง ไม่ทราบที่นะคะ เขียนพศสองพัน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะคะ ค่ะ องค์นี้ไม่ทราบที่องค์ที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสาม หลวงพ่อแดง พระกุยันวิราชแดง พศสองพันห้าร้อยสาม ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงพ่อแดงองค์ที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปองค์ที่ยี่สิบสี่ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนหลวงพ่อเกษมเขมโก อนุสรณ์ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ค่ะ องค์นี้หลวงพ่อเกษมองค์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปองค์ที่ ยี่สิบห้า องค์สุดท้ายนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ หลวงพ่อสุดองค์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ ค่ะ ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ พี่ๆหากชอบองค์ไหนแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ ลอง ลองนับอีกรอบนะคะ พี่ๆว่าองค์ที่เท่าไหร่ <laughs> ค่ะ ถ้าชอบก็แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ แอดไลน์มาจะเป็นรูปผู้หญิงถือโทรศัพท์หน้ากระจกนะคะ ขอบ ฝากให้พี่ๆติดตามด้วยนะคะ ทุกๆ อี พี นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ